แรงทะลุจอกันเลยทีเดียวครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ กับรถ Isuzu X-Series ที่เราได้เพิ่งไปเปิดตัวกันมา X Series ทะลุเวิร์ส ตอนนี้ Isuzu ได้ร่วมกับทาง SF ได้เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุด Gotta Xross The Line แรงทะลุเวิร์สถ่ายทอดความแรงเร้าใจผ่าน Multiverse ทั้งโลกเกม และโลกมังงะ เติมเต็มความสนุกของโลกจินตนาการ สะท้อนตัวตนของผู้ใช้รถรุ่นใหม่ ให้ออกไปโลดแล่นนอกกรอบ ผ่านระบบภาพและเสียงสมบูรณ์แบบของโลกภาพยนตร์
สำหรับภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check นะครับเรื่องล่าสุดนี้นะฮะภายใต้ชื่อนะ Gotta Xross The Line หรือว่าแรงทะลุเวิร์สซึ่งสะท้อนพลังความคิดสร้างสรรค์นะฮะของคนรุ่นใหม่ผ่านโลกจินตนาการ Multiverse นะไม่ว่าจะเป็น ตัวเกม verse หรือว่าตัวมังงะ verse นะฮะซึ่งทำให้หนังดูสนุกเพราะไร้ขีดข้อจำกัดนะฮะไม่ว่าจะรถกระโดดข้ามสะพานก็สามารถทำได้ เชื่อว่าหนังเรื่องนี้น่าจะโดนใจคนรุ่นใหม่นะที่มีความคิดหรือว่าต้องการที่จะโลดแล่นไปใน โลกที่นอกกรอบนะฮะเดิมๆนะครับในนามของ Isuzu นะครับก็มีความยินดีอย่างมากที่ได้มีโอกาสร่วมมือกับทาง SF Corporation ในการจัดทำภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุดใหม่ล่าสุดในวันนี้นะครับ ผมมั่นใจว่านะครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะสามารถนะฮะถ่ายทอดนะครับความโดดเด่น จิตวิญญาณของความเป็น Isuzu X-Series ให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะฮะที่ชื่นชอบในการชมภาพยนตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สัมผัสความแรงผ่านภาพและเสียงในโรงภาพยนตร์ เครือ SF ทุกสาขา ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป